หนุ่มจ้านานๆออกงานทีแต่ซุปตาเกรียนน้อยน้องวันใหม่เห็นหน้ากันบ่อยๆแต่คุณแม่งามทิพย์ก็บอกกับสื่อแล้วในเช้าวันนี้ว่าจะลดงานวันใหม่แบบจริงจังเพราะต้องให้วันใหม่เตรียมพร้อมสู่รั้วโรงเรียนแบบเต็มตัว
ชอบไปโรงเรียน เหมือนกับสนุกสนุกกับการได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รู้สึกว่าวันใหม่เหมือนค่อนข้างจะเป็นเด็กที่โตโตกว่ากว่าวัยเขาเล็กน้อยแล้วเขาก็จะเป็นประมาณเหมือนชอบดูแลเพื่อน
คู่ลีเดียแมทธิวแต่งแล้วหวานหยดแต่คู่หมากคิมยังไม่แต่งก็หวานไม่แพ้คู่ไหนแถมหนุ่มหมากยังปลื้มกับเข็มขัดที่สาวคิมเบอร์รี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองเอามากๆ
ยังไม่ได้ลองเลยพูดจริงๆ เขาเลือกให้เองแหละครับครับ สงสัยผมมีเข็มขัดอยู่อันเดียวมั้งเขาก็เลยแบบซื้อมาให้ <laughs> อ๋อ ครับ ก็ก่อนหน้านั้นน้องเขาก็เคยลงไปแล้วทีหนึ่งที่เป็นเอ่อครึ่งหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยก็จริง ๆ มันก็ก็ความหมายมันก็ตรงตัวครับ เรามีความรู้สึกดีๆให้กันก็เอ่อถ้าเขาจะรู้สึกแบบนั้น เราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน